Three, two, one.
Hello everyone, my name's อทิตยา เพชร์เจริญ My nickname's New Year, but you can call me New. I'm studying at มัธยม five slash one. My number forty-one. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปพิชิตข้อสอบภาษาอังกฤษชุดที่ สอง ข้อที่ หนึ่ง กันค่ะ แต่ว่าข้อที่ หนึ่ง นั้นหน้าตาเป็นยังไง ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ Let's go. นะคะก็จะเป็นหน้าตาของโจทย์ข้อที่ หนึ่ง กันนะคะ เรามาลองอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ Janet's new car has จุดจุด power windows จุดจุด ซี ดี player and จุดจุด multi adjustable driver seats ข้อนี้นะคะมันก็จะแปลได้ว่า Janet นะคะมีรถคันใหม่ มีกระจกไฟฟ้าหลายใบ มีเครื่องเล่นซีดี และก็สามารถปรับที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้หลายแบบค่ะ เรามาดู choice กันเลยนะคะ choice ข้อที่หนึ่งนะคะ slash a a ข้อสองนะคะ a a a ข้อสาม the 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 ข้อสี่นะคะ slash the the และก็ข้อห้านะคะ a the the ทุกคนดู choice แล้วก็ดูโจทย์ คิดว่าตอบข้อไหนกันคะ ลองมาทายกันดูนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อหนึ่งค่ะ เพราะว่านะคะคำนามพหูพจน์นะคะ เป็นการกล่าวทั่วไปโดยไม่ต้องมี article นำหน้านะคะ และก็ใช้ a นะคะนำหน้าเฉพาะคำนามเอกพจน์เท่านั้นนะคะ เพื่อแสดงถึงสิ่งหนึ่งโดยทั่วไปนะคะ จากรูปประโยคนะคะ เราจะเห็นได้ว่า power windows windows เติม s นั่นก็แปลว่าเป็นคำนามพหูพจน์ค่ะ และ ซี ดี player อะไรกับ multi adjustable ไม่ได้เติม s นะคะ และก็เป็นคำนามเอกพจน์จึงต้องใช้ a ค่ะ เราลองเอา choice นะคะ ไปรวมกับรูปประโยคกันดูค่ะ Janet's new car has power windows, a C D player and a multi-adjustable driver seat เป็นไงคะ ข้อนี้ง่ายมากค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และเข้าใจโจทย์ข้อนี้มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ see goodbye สวัสดีค่ะ